คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพาไปติดตามสถานการณ์ฟ้าฝนกันบ้างค่ะเพราะว่าล่าสุดทางกรมอุตุแจ้งเตือนทุกภาคของไทยจะมีฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากจึงอยากจะแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนให้ระมัดระวังนะคะส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะชาวนาบางคนถึงกับออกมาร่ำไห้ทุกระทมเพราะว่ามีคันกั้นน้ำพังทำให้มวลน้ำมหาศาลไหลเข้าที่นาค่ะ หลังเกิดฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องหลายวันนะคะทำให้คันดินที่กั้นมวลน้ำที่บ้านดอนยอหมู่ 5 ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีต้องพังลงมาแบบนี้ค่ะทำให้มวลน้ำมหาศาลไหลลงนาข้าวของพี่น้องประชาชนนะคะเสียหายแล้วกว่าขนาดนี้ 5,000 ไร่ชาวนาบางคนถึงกับร่ำไห้ค่ะสุดจะทุกข์ระทมเพราะว่าข้าวเปลือกราคาก็ถูกอยู่แล้วแล้วยังมาเจอสถานการณ์น้ำท่วมซ้ำเติมเข้าไปอีกผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 บอกว่าสาเหตุมวลน้ำไหลที่เข้ามาท่วมในนาข้าวของชาวบ้านเนี่ยเพราะว่ามีผู้รับเหมามาสร้างสะพานแล้วก็ประตูน้ำแล้วก็ได้ตักดินที่ทางอบต.วังน้ำเย็นได้ทำไว้ออกไปจำนวนมากทำให้คันดินต่ำลงมาแล้วช่วงนี้น้ำฝนตกลงมาติดต่อกันหลายวันคันดินรองรับปริมาณน้ำไม่ไหวที่สุดก็พังลงมาอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นค่ะพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงของผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2กันหน่อยค่ะ
เป็นคันดินที่ทางอบต.มาดำเนินการทำเป็นคันดินป้องกันน้ำท่วมครับสามารถป้องกันได้แต่พอผู้รับเหมามาดำเนินการที่ก่อสร้างสะพานก่อสร้างประตูน้ำแล้วก็ได้ตักคันดินออกไป ซึ่งมันตักออกไปเยอะออกไปจำนวนมากทำให้น้ำที่ว่าอยู่ในคลองมันพังลงมาหาพื้นที่การเกษตรนะครับ